ชาติเสื่อมสภาพเมื่อเขตแดนถูกรุกราน ปัญหาเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงร้อนแรงหลังจากที่ผู้ว่าสระแก้วออกแถลงโต้ผู้ว่าบันตีเมียนเจียนเจินด้วยคำประท้วงที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีการโต้แย้งกันอย่างนี้และสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศอย่างไรมาพูดคุยกันเลย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ออกมาตอบโต้นายอุมเรียเตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยหลังจากที่ได้รับหนังสือประท้วง2ฉบับซึ่ง2ฉบับนี้ก็เกี่ยวข้องกับปัญหาเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ไม่เคยหยุดยั้ง ฉบับแรกประท้วงกรณีกองทัพไทยนำเครื่องจักรและรถบรรทุกดินเข้ามาทำการถมดินปรับเปลี่ยนพื้นที่และขยายเส้นทางรวมถึงติดตั้งเสาไฟฟ้าและกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงข้ามบ้านจกเจยและบ้านปลายจันทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นของตนแต่ทางไทยก็มีหลักฐานที่แสดงว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่เสมอ ฉบับที่2ประท้วงกรณีจังหวัดสระแก้วประกาศใช้กฎหมายภายในประเทศไทยกับประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านจกเจยและบ้านปลายจันทร์ซึ่งกัมพูชาถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของตนและเรียกร้องให้ไทยหยุดการกระทำดังกล่าวทันที แต่ที่น่าสนใจคือทางจังหวัดสระแก้วก็ไม่ได้นิ่งนั่งอยู่แต่ได้ออกมาตอบโต้ด้วย3ข้อหลัก ดังนี้ การประท้วงเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและระบบรักษาความปลอดภัยนั้นเป็นการดำเนินการในพื้นที่ของไทยซึ่งเป็นสิทธิ์ของตนเองและไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ของใครแต่ทางกัมพูชาก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ของตนทำให้เกิดความขัดแย้ง จังหวัดสระแก้วเรียกร้องให้จังหวัดบันเตียเมียนเจยจัดทำแผนอพยพประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของไทยและต้องส่งแผนนี้ให้ภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้คงเป็นจุดที่น่าทึ่งที่สุดเพราะว่าทางไทยก็อยากให้ปัญหานี้ถูกแก้ไขโดยสันติวิธีแต่ทางกัมพูชาก็อาจจะไม่ยอมรับ จังหวัดสระแก้วเรียกร้องให้จังหวัดบันเตียเมียนเจยหยุดการก่อสร้าง ในพื้นที่ที่ไทยอ้างว่าเป็นของตนเพราะว่า หากไม่หยุดอาจจะต้องเผชิญกับการดำเนินคดีทางกฎหมายและอาจจะต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด แล้วจริงๆแล้วทำไมถึงมีการโต้แย้งกันอย่างนี้ปัญหาเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีมาตั้งแต่โบราณทั้งสองฝ่ายก็มีหลักฐานที่แสดงว่าพื้นที่นั้นเป็นของตนเองทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่เสมอแต่ที่สำคัญคือทั้งสองฝ่ายควรจะนั่งมาพูดคุยกันอย่างสงบและหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองประเทศแทนที่จะโต้แย้งกันอย่างนี้ คุณคิดยังไงบ้างคุณเห็นด้วยกับทางไทยหรือไม่ หรือคุณเห็นด้วยกับทางกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ